ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นนอนกระดึบอ่านิ้วไหน ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  ฉันเธอมาเจอกันใหม่ เป็นอย่างไร สบายดี ฉันเธอเจอกันอีกที สบายดีฉันขอขอบคุณ ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบรอบ
ตอนก็
สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ อ่ะมาเพิ่มพลังบวกกันค่ะ มาบอกรักกันก่อนเรียนนะคะ คุณครูทุกคนรักเด็กๆ สมาชิกในห้องเรียนอนุบาลสามทับสามนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ รักคุณครูหรือเปล่า
นะครับ
นะคะ อ้าว
ครับ
โอ้
ไม่ได้ยังลูก
ดีใจมากเลย เด็กๆรักคุณครู คุณครูก็รักเด็กๆนะคะ คุณครูจะทำหน้าที่สอนเด็กๆให้เต็มที่เลยนะ ตั้งใจสอนเด็กๆนะคะ แล้วเด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนเช่นกันนะคะ
เอาครูบอกให้ตั้งใจไง
อ่า คราวนี้นะ เมื่อกี้เราสวัสดีกันแล้วใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้คุณครูแอนบอกว่า วันนี้ คุณครูแอนจะให้เด็กๆได้เรียนวิชาศิลปะจากคุณครูแก้วก่อนใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆพร้อมที่จะเรียนศิลปะกับคุณครูแก้วหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
หากว่าเรากำลังสบายยังปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายยังปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะมัวประวิงอะไรกันเหล่าจงหัวเราะดัง ค่ะอ่าพร้อมแล้วค่ะคุณครูแก้วเชิญครูแก้วได้เลยค่ะ เด็กอย่าลืมปิดไมค์นะจ๊ะ อย่าลืมปิดไมค์นะลูกนะ
โอเค สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน
สวัสดีครับ
ค่ะ จำได้ไหมเมื่อวานนี้เราวาดรูปอะไรไปกันคะ
ว่ารูปหมีครับหมีครับ
หมีใช่ไหม
รูปหมีครับ
อ่าเก่งมากเลย เดี๋ยววันนี้แก้วจะมาสอนวาดรูปเกี่ยวกับตัวเลข ตัวเลข หนึ่งถึงสิบเด็กๆท่องได้ไหมคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โห มีคนท่องนำมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ครูแก้วจะมาสอน ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวาดรูปจากเลข
สาม
เลขสาม พร้อมหรือยังคะ เตรียมอุปกรณ์หรือยัง นำกระดาษด้านหลังใบงานก็ได้ค่ะ กับดินสอหนึ่งแท่ง ใครพร้อมแล้วชูสองนิ้ว เหมือนเดิม เดี๋ยวไล่ดูก่อนนะว่าเพื่อนพร้อมหรือยัง ชูสองนิ้วไว้นะครับ ไล่ดูก่อนนะโอ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เลขสามนะ วาดใหญ่ๆเลยนะ
เลย
เลขสามกลับหัวไหมคะ
ไม่กลับครับ
โอเคครับ
ถ้ากลับถ้ากลับ
แก้วกลัวมันกลับด้านครับ เนี่ยครับวาดเลขสามครับ ใครพร้อมแล้วชูสองนิ้ว เดี๋ยวไล่ดูก่อนนะ เพื่อนวาดเสร็จหรือยัง โอเค เสร็จแล้ว จากนั้นให้เราเติมวงรียาวแบบนี้
แม่มันไม่เห็นกระยาก เป็นเลขอะไร
เติมวงรียาวแบบนี้ พอจะมองออกหรือเปล่าครูแก้วจะพาวาดรูปอะไรนะ
นี่เหรอ จะบอกว่ามันเหมือนอมองอันเลยอ่ะที่ที่ขา ในกระเป๋าอ่ะ เหมือนเลย
ใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วชูสองนิ้ว ไปชูสองนิ้วไว้ ครับ โอเค จากนั้นเราจะวาดเลขสามอีกตัวหนึ่งแต่ว่าหันหัวเข้าหาเลขสามตัวนี้แบบนี้ มันเหมือนอะไรนะ มันไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าเกิดมันไม่เท่ากัน เด็กๆพอจะเดาได้ไหมครูแก้วพาวาดรูปอะไร
ผีเสื้อครับ
โอ้โห เก่งมาก นี่ครูแก้วพาวาดรูปเลขสามเป็นรูปผีเสื้อ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สองข้างเลขสามสองข้างนี้คืออะไรของผีเสื้อคะ
ปีก
ปีกอ่า
ปีกครับ
เก่งมากค่ะแล้วตรงกลางล่ะคะตรงกลางเป็นอะไรคะ
ตัวของมันค่ะ
ตัวของมัน
เรียกมาครั้งเดียวเค
ผีเสื้อมีลูกตาไหม
เรียกมาครั้งเดียวเคทั้งบ้าน
ตาไหมครับ
แอร์ที่เย็นแค่
เออ
ก็ได้อยู่นะ
ผีเสื้อมีลูกตางั้นเราเติมตาให้ผีเสื้อสองลูกเลยนะตรงข้างบนนี้นะ เติมดวงตาให้ผีเสื้อหน่อยนะคะ ใครเสร็จแล้วชูสองนิ้ว โอเค ดวงตา มีตาดำแล้วก็ต้องมีตาขาวเราเติมดวงตาข้างในอีกหนึ่งดวงนะคะ แล้วก็ลากเป็นดำๆด้วย ใครเสร็จแล้วชูสองนิ้วไว้ โอเค จากนั้นผีเสื้อต้องมีอะไรนะที่มันยาวๆอยู่ข้างบนน่ะ หนวด เปิดไมค์คุยได้
ครับ
ต้องมีหนวด
หมดครับ
อ่าต้องมีหนวด มีหนวดกี่อันน่ะ
สองอันครับ
สองอัน นั่นเรามาเติมหนวดกันนะคะ หนวดเส้นที่หนึ่ง หนวดเส้นที่สอง
โอ้ยยุงกัด
คุยกันนะคุยกันเรื่องอะไรปารันนะเนาะ
อืม
คุยไปคุยมาลืมไม่บอกเอาข้าวอีก
เออเออคืออะไร
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
แล้วเราเติมตัวให้ผีเสื้อหน่อยไหม ตัวมันโล่งๆไปหน่อยนะ เราใส่เส้นโค้งลงไปที่ตัวของเจ้าผีเสื้อกันนะคะ แบบนี้ ทำเส้นโค้งใส่ลงไปนะคะ เส้นโค้ง ใครพร้อมแล้วชูสองนิ้ว เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผีเสื้อเด็กๆจะเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาเติมลวดลายให้กับปีกผีเสื้อหน่อยดีไหมคะ ผีเสื้อจะได้สวยๆนะ งั้นเราเติมวงกลมใส่ลงไปนะคะ วงกลมอาจจะเป็นครึ่งวงกลมก็ได้ หรือเป็นวงกลมแบบเต็มวงก็ได้ แบบนี้ นี่เด็กๆจะวาดกี่วงก็ได้ตามใจเด็กๆเลย เป็นยังไงบ้างนะ ไหนใครเสร็จแล้วโชว์ให้ดูหน่อย
เสร็จแล้วครับ
ไหนดูหน่อย โอ้โห เดี๋ยวไล่ดูผีเสื้อหน่อยนะ เดี๋ยวครูแก้วไล่ดูหน่อยนะครับ
เห็นไหมครับครูแก้ว
เห็นครับ สวยมากเลยครับ โอ้โห เด็กๆวาดเก่งทุกคนเลย
แม่ลงสีเลยนะ
เดี๋ยวเอาไว้ลงสีนะคะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราต้องเรียนต่อกับคุณครูมีนากับคุณครูแอนก่อนนะคะ โอเคไหม
โอเคไหมโอเค
โอเคครับ
โอเค สำหรับวันนี้ครูแก้วพาเด็กๆวาดรูป จากเลขสามเป็นรูปอะไรเอ่ย
ผีเสื้อครับ
ผีเสื้อ แล้วเดี๋ยวในครั้งต่อไปครูแก้วจะพาเด็กๆวาดรูปอะไรอีก เด็กๆคอยติดตามนะคะ
ครับ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆจ๋าเด็กๆขอบคุณค่ะคุณครูแก้วก่อนนะลูกขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครูก็ยายส่งมา
ขอบคุณครับก่อนลูกหนึ่งสอง
ขอบคุณครับคุณครูก่อน
ขอบคุณครับ
สาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับนะลูกนะ